อ่าอธิษฐานบันดาลโชคนะครับ อ่าเป็นกล่องดำนะครับทองแดงรุ่นทองแดงแบบไม่แกะซีลนะครับวันนี้ คุณพ่อนะครับ บูชาไปหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับคุณพ่อจะเปิดลุ้นให้ดูว่าได้อะไรนะครับเปิดเลย <laughs> ถ้าเกิด อ่าเป็นทองแดงนะครับรับซื้อนะ ก็มีรุ่นลงยาขาวรุ่นทองแดงผิวไฟทองแดงรมมันปู นะครับจะดูว่าคุณพ่อจะได้อะไร บูชามาหนึ่งกล่อง แกะ
อ๋อ
อันนี้เดิมๆนะซีลเดิมซีลเดิมเลยฮะ นั่นแกะตรงรอยต่อมันเนี่ยตรงนี้ นี่นี่รอยปะมันตรงนี้งัดตรงนี้เออน่าจะออกง่ายโอ้โหมาแล้วฮะ นี่ครับจะมีสติกเกอร์รายการเป็นรายการที่หกนะฮะรายการที่หก ลุ้นกันครับ ชวบกล่องสวยมากรุ่นนี้อธิษฐานบันดาลโชค ชวบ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 ขอบสีอะไร
ขอบสวย ขอบสวย
ขอบสวย เหมือนน่าจะรมดำนะขอบนี้รมดำแน่ๆแต่ว่าหน้ากากเงินไหม โอ้รมดำแน่ๆแล้วแหละโอ้ย ข้างหน้าเป็นหน้ากากไหม มีคนไหมข้างหลัง โอ้เลขแปดร้อยกว่าน่าจะเป็นทองแดงรมมันปู โอ้สวยครับนี่ครับใหม่ๆเลยนะครับ
แปดหกสี่
ขอชมข้างหน้าเลยครับโอ้โห นี่ครับ สวยมากครับอันนี้เป็นทองแดงรมมันปูนะเลขอะไรนะ
แปดหกสี่
เลขอะไรเลขแปดหกสี่โอ้โอเคสวยงาม